สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาถามปัญหาเกี่ยวกับประเด็นในมหาวิทยาลัยของเรานะคะก่อนอื่นเลยนะคะแนะนำชื่อแล้วก็คณะตัวเองได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อฟ้านะคะ ชื่อจริงชื่ออารยากุญชรคีรีค่ะ อยู่คณะการบัญชีค่ะ
ค่ะชื่อออยนะคะอยู่คณะบัญชีและการจัดการค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชลิดาธรรมนุค่ะ มาจากคณะการบัญชีและการจัดการค่ะ สาขาการเงินค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิศราตั้งสกุลหาบุญมีค่ะ มาจากคณะการบัญชีและการจัดการสาขาการบริหารการเงินเช่นกันค่ะ
ค่ะคำถามแรกนะคะคิดว่าระบบการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยเนี่ยปัจจุบันตอบโจทย์ต่อความต้องการของนักศึกษากับตลาดแรงงานมากน้อยแค่ไหนคะเพราะอะไร
ค่ะ ตอบโจทย์มากค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันมีหลากหลายสาขาให้เลือก แล้วก็ตรงกับสาขาที่เราอยากเรียนด้วยค่ะ
ส่วนตัวคิดว่าก็น่าจะตรงค่ะ เพราะว่าการที่เราเข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยนะคะ จะมีสาขาที่เราต้องเข้า แล้วก็สามารถไปใช้ในอนาคตได้ค่ะ
อืม
รู้สึกว่าตอบโจทย์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะมีการขยายแบบว่าคณะหลายๆแบบคณะมากๆค่ะ รู้สึกว่าครอบคลุมไปทุกอาชีพเลยค่ะ สามารถเลือกได้เลยว่าอยากแบบความชอบทางไหนอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะเอ่อแล้วการจัดการทรัพยากรและสิ่งอำนวยความสะดวกในมหาวิทยาลัยเนี่ยมีประสิทธิภาพมากพอหรือเปล่าคะ
ขอให้ระดับกลางๆดีกว่าค่ะเพราะรู้สึกว่าอ่าอย่างเช่นลิฟต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันรู้สึกว่ามันขาดแคลนมากมันไม่สมดุลกับประชากรของนิสิตค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันยังไม่ไม่ไม่มากพอค่ะ
ถือว่ายังไม่พอนะคะอย่างเช่นอ่ามันมีจำนวนนิสิตมากแล้วก็แล้วมีรถมากการจราจรอย่างนี้ค่ะติดขัดมากเลยค่ะ
ค่ะนโยบายสนับสนุนการศึกษาสำหรับนักศึกษามีความครอบคลุมและยุติธรรมมากน้อยแค่ไหนคะ
คิดว่ามากค่ะ แล้วก็ครอบคลุมค่ะ
เช่นกัน
มีความครอบคลุมค่ะเพราะว่ามีทุนหลายๆแบบการศึกษายกตัวอย่างเช่นกยศอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตรวจสอบเป็นไปอย่างความยุติธรรมค่ะ
คำถามที่สี่นะคะการมีส่วนร่วมของนักศึกษาในกิจกรรมหรือการตัดสินใจในมหาวิทยาลัยเนี่ยมีความเพียงพอหรือไม่คะ
เพียงพอค่ะ ตั้งแต่มาอยู่ก็รู้สึกว่ามีหลากหลายกิจกรรมค่ะ
แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะและได้เข้าร่วมทุกกิจกรรมแบบมีความรู้ทุกกิจกรรมเลยค่ะ
เพียงพอค่ะรู้สึกว่ากิจกรรมเยอะแยะมากมายให้แบบว่าได้ลองค่ะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับคณะหรือว่าจะเกี่ยวกับข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพียงพอค่ะเพราะว่ามหาลัยนะคะมีกิจกรรมสนุกๆให้นิสิตเข้าร่วมค่ะเอ่อไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับทางมหาลัยให้นิสิตได้เอ่อจับจ่ายใช้สอยอย่างนี้ค่ะ
เอ่อแล้วการแนะแนวและเตรียมความพร้อมด้านอาชีพให้กับนักศึกษาก่อนจบการศึกษาเนี่ยมีความเหมาะสมหรือไม่คะ
มีความเหมาะสมค่ะเพราะว่าอย่างที่ว่านะคะเอ่อเมื่อเราจบไปเราก็ต้องเจอเอ่อการฝึกงานก่อนเพื่อเราจะได้ไปเอ่อทำงานในชีวิตจริงค่ะ
เหมาะสมค่ะเพราะว่าก่อนที่จะ เอ่ออยู่ปีสามอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็จะมีการไปฝึกงานแล้วก็มีอาจารย์คอยแนะนำแนวทางให้ค่ะ
เหมาะสมค่ะแบบอาจารย์ก็มีการแนะแนวทางในการที่จะไปประกอบอาชีพต่อในอนาคตอย่างเช่นแบบช่วงที่เราจะไปฝึกงานอย่างนี้ค่ะอาจารย์ก็จะมีการแนะแนวทางให้ด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ